เรื่องทานของคนเข็นใจตอนที่สอง โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
บอกว่าเพื่อนเอ๋ย ชาวบ้านชาวเมืองเขาจะทำบุญกันบางคนก็รับเป็นเจ้าภาพ ห้าองค์บ้างสิบองค์บ้างเศรษฐีมีเงินก็ขอร้อยองค์ เพื่อนเอาสักองค์ไหมเพื่อนพอจะได้บุญบ้าง หมอนี่บอกว่าเรื่องทำบุญมันเป็นเรื่องของคนรวย มันเป็นเรื่องของคนมีเงิน เรานั้นหาจะกินกอกหม้อก็ไม่มีท่านอย่ามาชวนเลยเราจะไปตกเบ็ด เฮาจะไปสิเบ็ดว่าซั่นสิได้เอามาขายผู้ใดอยากได้บุญเขาจะมาซื้อปลาเฮาว่าซั่นหมอนี่ว่า ยิ่งพระพุทธเจ้ามาคนจะทำบุญเยอะๆเนี่ยยิ่งได้ขายปลาดี เราจะไปตกเบ็ด เพื่อนบัณฑิตก็บอกว่าเพื่อนเอ๋ย คนพาลไม่รู้จัก ทำบุญให้ทานเพราะเพราะกลัวว่าจะยากจน แต่บัณฑิตชนกลัวว่าตนเองจะยากจนจึงขนขวายในการทำบุญให้ทาน ถ้าฉะไหนเพื่อนอดใจเถอะนะทำบุญพระนี่เลี้ยงง่ายง่าย เพื่อนเลี้ยงพระสักองค์หนึ่งข้าวสักทัพพีหนึ่งผักลวก เท่านั้นแหละน้ำส้มผักเท่านั้นก็สามารถเลี้ยงได้เลี้ยงพระเนี่ยเป็นสุภรตาบุคคลบุคคลผู้เลี้ยงง่ายเพื่อนเอ้ย ทำบุญเถอะเพื่อนเรายากจนเพราะไม่มีบุญหมอนี่ว่าหลายเถื่อต่อหลายทีก็เลยคิดขึ้นมาว่าหรือว่ามันจะแม่นความมันบ่ หรือว่ามันจะเป็นจริงเหมือนหมอนี้ว่าไป ก็เลยเอาอย่างนั้นเพื่อน ฉันขอรับองค์หนึ่ง ขอเป็นเจ้าภาพอุปถากองค์หนึ่งนะหมอนี่ก็ลงบัญชีไว้ปั๊บองค์หนึ่งได้โตได้ว่าซั่น เออเฮาสิเอาอยู่ดอกองค์หนึ่ง ก็ลงบัญชีแล้วหมอนี่ก็เที่ยวไปหาชวนคนโน้น คนนี้ไปจนได้เป็นพัน จนหมดพอดีพระ คนยากไร้นี้กลับมาถึงบ้านกลางคืนก็มานอนคุยกับเมีย บอกแกเอ้ยเราเกิดมายากไร้เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เคยทำบุญทำทานไว้ก่อนที่ได้ไปจองขอเลี้ยงพระองค์หนึ่งกับเขาชาวบ้านพวกเศรษฐีกระดุมพีคนละร้อยองค์ก็มีห้าสิบองค์สิบองค์ยี่สิบองค์คนละห้าก็มี เราสองคนเราเอาองค์หนึ่งนะ เมียก็บอกว่าเออดีแล้ว เราเกิดมาก็ไม่ได้เคยทำบุญทำทานเราจะได้บุญกับเขาบ้าง ดีใจในบุญเกิดแล้วเนี่ย ในใจในเกิดแล้วมโนกรรมวจีกรรมก็ดีแล้วชวนกันแล้ว ในคืนนั้นพากันคิดคุยกันดีดีงามๆแล้วมันนึกได้ว่าแล้วเราจะเอาอะไรเราไปทำบุญเราคุยแต่เรื่องทำบุญเราไม่มีอะไรเลยจะทำบุญพรุ่งนี้ยังไม่มีจะกินเลย ผัวก็บอกว่าเศรษฐีบ้านหลังนู้นเขาจะเลี้ยงพระสองร้อยรูป เศรษฐีนู่นคือหบดีนู่นร้อยรูปเขาจะต้องใช้ข้าวมากเขาจะต้องใช้ฟืนก่อไฟมาก พี่จะไป รับจ้างผ่าฟืน ส่วนเธอนั้นไปรับจ้างตำข้าว เขาต้องจ้างห้อง บ่ฮื้นใดก็ฮื้นหนึ่งจะไปหาถามเจ้าจ้างรถว่าซั่น เออแม่นอีหลีได้เนาะว่าซั่นข่อยจะไปตำเขาจะไปหาผ่าฟืนเด้อ เอาแล้วทีนี้ตกลงกันได้เช้ามาเมียก็ไปหารับจ้างตำข้าวเศรษฐีรับทันทีเลยเพราะว่าเศรษฐีเลี้ยงพระเป็นร้อยต้องการจะต้องใช้ข้าวสารมากมันบ่มีโรงสีได้ตะกี้คือคู่มือนะก็จะจ้างเพิ่นสมบูหันบ่มีโรงสีส่วนผัวก็ไปอีกบ้านหนึ่งรับจ้างผ่าฟืนตกลงเขาก็ให้ผ่าฟืนผ่าให้มากๆจอนผักกระเตียวถอดเสื้อออก เหงื่อไหลไข้ย่อยเหลือมามาผ่าฟืนปังปังปังลองลำทำเพลงไปพร้อมสีมวลมวลคือบุญมันเกิดในใจมึงเด้อว่าสันกูจะได้เงินไปทำบุญบาทนี่แล้วก็ไม่เหนื่อยเลยส่วนเมียก็ ตำข้าวอินเดียนี่บ่ได้ตำของม่องก็เฮาได้ตำมือได้ อินเดียเขาเอาเอาคกไงสากบักไงนี่โยนใส่นมยานวัดอะมันยิงอินเดียน่ะนะ อาตมาไปประเทศอินเดียเขาตำอย่างเนี้ยโอ้ยเฉพาะมันนมยานเด้อนี่แบบ มันไม่เหมือนมันคกตีนที่เหยียบอย่างเราเนี่ย แล้วก็ตำข้าว ตำข้าวไปร้องเพลงไป เอ๊พวกอื่นเขาว่าแกไม่เหน็ดเหนื่อยหรือร้องรำทำเพลงฉันดีใจ ฉันดีใจฉันฉันลืมเหนื่อยเพราะว่าฉันจะได้ทำบุญพรุ่งนี้ ผัวนั่นก็ร้องรำทำเพลงไป พวกเขาดูเศรษฐีอยู่บนนู่นข้างบนน่ะมองลงมาเออทุกขตะดูเธอไม่ทุกข์ไม่ยากอะไรเลยน่าจะโศกเศร้าเหงาหงอย ทุกขตะนั่นแปลว่าคนทุกข์ไปพร้อมกับความทุกข์บนต่อไปขตานั่นแปลว่าไปทุกขตะไปทุกข์มองนั่นไปใช้มีแต่ทุกข์เขาจึงมักจะใช้ชื่อคนยากไร้ว่าทุกขตะ ไอ้หมอนี้ไม่ใช่ทุกขตะธรรมดามหาทุกขตะ มีมหานำหนาอีกสัมมหาแปลว่าใหญ่บักทุกข์ใหญ่มาเถอะไป คำเป็นว่าซื้อบ้านเฮาว่าบักทุกข์ใหญ่ไปทั้งไหนมีแต่ทุกข์พันนี่ไปกับทุกข์ เศรษฐีก็เลยถามว่า โตบ่ทุกข์บ่ยากอีหยังบ่ว่าซั่นคือร้องรำทำเพลงโอ้ลืมทุกข์ว่าซั่น ลืมทุกข์วันนี้ทำไม ดีใจพรุ่งนี้ผมจะได้ทำบุญผมรับพระไว้องค์หนึ่งคนอื่นก็ได้เป็นร้อยองค์แต่ผมก็เอาองค์เดียวนี่ก็คงจะดีเลยดีใจ เศรษฐีก็ว่าโอ้มันทุกข์ยากปานนี้มันก็ยังหูจักจากทำบุญอยู่ดิ พอตกเย็นมาก็เลยเอาข้าวให้เอาข้าวสารเนี่ยเป็นค่าจ้าง ข้าวสาร สองขันสามขันกับน้ำนมคนอินเดียเขากินนมกินเนย นมสด ส่วนเมียก็ได้มาอีกสองขัน ก็เลยมารวมกันกลางคืนเจ้าได้สามข่อยได้สอง เอาคนละสองเราเนี่ยเป็นข้าวสำหรับทำบุญ ส่วนอีกเศษหนึ่งที่พี่ได้มามันเป็นสามเนี่ยเหลือไว้เศษหนึ่งเนี่ยเราต้มกินเราต้มกินอดมันซะหน่อยต้มกิน พวกพวกนมเนี่ยกับข้าวสี่สี่ขันสี่ธนาเนี่ยเราเอาไป ไปนึ่งไปหุงไปทำบุญทีนี้อาหารเราเนี่ยทำยังไงอาหารบ่ยากคอยจะไปซิดเบ็ดมือเนี่ยแต่เศร้า ยังมือเศร้าปลากินดี เพิ่นฉลาดเด้เพิ่นเคยซิดเบ็ดคู่มือปลากินดียังมือเศร้าอาจารย์เจ้าไปเก็บผัก เอามาแกงใส่ปลา เอามาปิ้งฝ่ายเมียก็บอกว่า พวกขาประจำเขาก็จะมาคอยซื้อเขาจะไปทำบุญ พี่จะทำอย่างไรเสียงไว้บ่ให้มันเห็นอาจารย์บ่ขายมือนี่ เช้ามาก็ ไปใส่เบ็ดแต่เช้าเลยไปสิเบ็ด ซิดไปก็หลงดีใจร้องเพลงไปพร้อมบาดปลาก็มากินของเพิ่นที่มันร้องเพลงเว่ยๆอยู่หั่น <laughs> มันดังบาดเคยได้ปลามากวันนั้นได้ปลาสี่ห้าตัวคนเขาก็มาเขาจะมาซื้อปลาเอามือขวดขี้ดินทราย เอาปลาฝังไว้เดี๋ยวเขามาเห็นบอกว่าไม่ได้ ถ้าได้เขาจะมาถามซื้อเขาก็จะเอาไปทำเมียได้ผักผัวได้ปลา รีบมาทำอาหาร แล้วก็ไปร่วมกับเพื่อน ที่เขาจะไปรอรับพระ ที่พระท่านอาศัยอยู่ที่วัด ไปถึงปรากฏว่าเป็นความซวย หมอนี่พลืมบาทเนี่ย หมอบัณฑิตนี่ไปเที่ยวแจกพระ พ่อใหญ่ผงเอายี่สิบองค์เขียนซื้อไว้มาพ่อใหญ่ชื่นห้าสิบองค์พ่อใหญ่สางร้อยองค์เขียนไว้ อันหนึ่งองค์ของหมอมหาทุกตะเหลือไว้ ลืมมาไปจ่ายให้ผู้อื่นมัดบัตรเนี่ยหอดหมอนี่มาถึงปั๊บเพื่อน บัดนี้เราพร้อมแล้ว ของที่จะเป็นปัจจัยทานของเรานั้นเราก็มีพร้อมแล้วโอกาสนี้เป็นของเรา ไหนพระของเราท่านสงวนบาทไว้ให้เราหรือไม่ หมอบัณฑิตนี่เสียใจมากเลยเพื่อนเอ้ยเราลืมสนิทเลย เราเพิ่งจะมานึกได้ว่าวันนั้นเพื่อนได้จองไว้เราอุตส่าห์พยายามพูดจาให้เพื่อนยอมรับ แต่เราก็ได้แจกจ่ายพัดเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยให้คนอื่นหมดแล้ว ทำยังไงหนอเพื่อนหมอนี่เสียใจขนาดเลยสองผัวเมียร้องไห้เลยท่านประทุษร้ายบุญของเราอย่างใหญ่หลวงท่านต้องหามาให้เราหมอบัณฑิตก็ไปเที่ยวหาขอยืมพระเนี่ย ขอนำเศรษฐีขอสักองค์ แบ่งสักองค์หนึ่งให้ฉันเถอะฉันจะให้มหาทุกตะใครก็ไม่ให้ มันเป็นโอกาสดีของเราที่เราจะได้กระทำบุญในทักขิณาทานอันสูงส่ง ล้วนแต่เป็นพระอริยบุคคลพระอรหันต์ทั้งนั้นเอาไว้ทีหลังเถิดมหาทุกขตะโอกาสหลังจงเป็นของท่าน หมอนี่เสียใจขนาดโว้ยเสด็จทำบุญน้ำเพลินเธอเดียวปานพ่อใหญ่สางถือเลขบาทเนี่ยเสืออยู่ใจใจอยู่ถือเธอเดียวเจ้ามือเจ๋งจ่อยบาทนี่บ่ได้พอบาท ทีนี้ทำอย่างไรทีนี้ แกก็เลยน้อยใจร้องห่มร้องไห้ เมียมีสติขึ้นมาพี่ พระศาสดาอยู่บนคันธกุฎีเราขอจากคนเหล่านี้ไม่ได้เราไปขอกับพระศาสดาเถิด เออนึกขึ้นได้ก็พากันขึ้นไปเลย ความจริงนั้นกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาลเศรษฐีมหาศาลรออยู่ที่คันธกุฎีรอรับบาตรพระพุทธเจ้าเพราะวันนั้นถ้าใครได้ใส่บาตรของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะได้บุญเอามากๆแหละ ซึ่งเป็นประธานสงฆ์หมอนี่ขึ้นไปเขาไม่ให้ขึ้นก็ไปอยู่ข้างบนบันไดก็ไปกราบแล้วพูดขึ้นดังๆขึ้นชื่อว่าความยากจนในแผ่นดินนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญไม่มีผู้ใดจนเท่ากับผม กระผมจึงมีชื่อว่ามหาทุกขตะบัดนี้ตั้งใจจะทำบุญก็ถูกประทุษร้ายด้วยบุญแกก็เล่าไป ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงอนุเคราะห์ให้พระสักองค์หนึ่งให้ข้าพระองค์ได้ทำบุญด้วยเถิดพระพุทธเจ้าก้องแก้งออกมาเรียกขึ้นไปเอาบาตรให้เลย บาตรพระพุทธเจ้านั่นแหละให้เลย สองผัวเมียนี่ก็อุ้มบาตรลงมามาหาไม่เอาอาหารตนเองใส่ ใส่ก็ขึ้นไปถวายพวกเศรษฐีพวกกษัตริย์ที่รอเนี่ยถามซื้อทันทีเลยซื้อบุญ มหาทุกขตะเธอจะขายไหมบุญนี้เราต้องการทักขิณาทานอันสูงส่งเนี่ยเราต้องการเธอจะขายไหมพันกหาปณะหมื่นกหาปณะแสนกหาปณะอย่าว่าแต่แสนเลยยกให้ทั้งแผ่นดินก็ไม่ขายมีโอกาสทำบุญเธอเดียวเท่านี้ ก็เอาไปถวายพระพุทธเจ้าท่านก็ฉัน นายคนนี้ก็อธิษฐานใจว่าขึ้นชื่อว่าไม่มี จากนี้ต่อไปอย่าให้ได้ยินอย่าให้ได้พบอย่าให้ได้เห็นจ้าไม่มันถูกมันยากสัตว์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านกำหนดรู้วาระจิตท่านก็เลยพูดเป็นการให้พรว่าสิทธมัตถุ สิทธมัตถุ สิทธมัตถุอิทังพลังซึ่งอาตมามักจะพูดอยู่บ่อยๆนะ สิทธมัตถุนะแปลว่าขอให้สำเร็จ สิทธมัตถุอิทังพลังขอผลอันนี้จงสำเร็จสัพเพปุเรนตุมโนรถา จงเต็มอยู่ในความปรารถนาของท่านจงให้เต็มไพบูลย์จงสำเร็จพระพุทธเจ้าท่านให้พร เมื่อมหาทุกตะนั้นได้ตายไปอุบัติขึ้นในสวรรค์ชั้นดุสิตและก็มาเกิดในสมัยพุทธเจ้าของเราอยู่ในราชวงศ์ศากยะ จึงไม่เคยพบ ไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มี ขนาดแม่เอาขนมให้หมอเป้าเนี่ยเอาฝาปิดเอาขนมบะหมี่เนี่ยให้มันรู้จักสะบั้งรูปของเราเนี่ย แต่ว่าเทวดาเทวดาจะช่วยใครถ้าไม่ช่วยคนดีคนโบราณมักจะพูดว่าคนดีผีคุ้มผีบ่มาคุ้มดอกคนดีนั่นเทวดาคุ้ม ถ้าคนทำคุณงามความดีขอให้ทำจริงๆทำมากทำน้อยทำอยู่อย่างนั้นไม่ท้อถอยเมื่อนั้นความดีจะแผดเผาเทวดาดีๆทนไม่ได้ดอกต้องช่วยถ้าไม่ช่วยหัวจะแตกตาย เทวดาบอกหัวแตกตายแท้ๆถ้าบอกเอาขนมไปใส่ไว้ในหม้ออันนี้ขนมไม่มีต้องเอาขนมไปใส่ จึงเป็นขนมทิพย์ที่หอมที่อร่อยอร่อยทำให้อนุรุทธกุมารเนี่ย มาให้ให้แม่ว่าแม่ไม่รักฉันเลยขนมไม่มีมันแสนจะอร่อยอร่อยแล้วให้คนอื่นเขากินหมดเพิ่งจะมาให้ฉันกินวันนี้แต่นี้ต่อไปต้องให้ฉันกิน ตั้งแต่ขนมไม่มีแม่ก็ว่าแห้งดี <laughs> พอมาถามยามได้เอาฝาหมอกใส่กับหมอเป่าในยืนไปให้หล่นมีรถ อันนั้นคือพระพุทธเจ้าสรุปว่าการให้ทานของคนเข็นใจ ที่เต็มไปด้วยความเลื่อมใสนัตถิจิตตังปสันนัมหิอปกานามาทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทานนั้นบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยไม่มี เพราะนั้นเงินของพวกเราเนี่ยมาดบ้านเบิดตำบลเราพ้นขอดสองหมื่นกว่าบาท เรามากัน ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรให้ทานทั้งเวลาให้ทานทุกอย่างทีนี้ก็อยากจะพูดต่อไปว่าเป็นหยังจึงอยากสิเหตุวิทยาลัยไตรสิกขา พี่น้องทั้งหลายปัจจุบันนี้คนในโลกมีห้า พันหกร้อยล้านคน มันหลาย มันมันสิขับโลก ถ้าไม่มีศีลมีธรรมหล่อเลี้ยงใจคนจะฆ่ากันกินแย่งแผ่นดินกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโต ทีนี้ท่านจะเห็นได้ว่า ปัจจุบันนี้ บ้านเราเมืองเราก็มีแต่ปัญหาโดยเฉพาะข่าวสารข้อมูลในยุคปัจจุบันข่าวข่าวพระ ความงัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรกอาจารย์ที่โด่งดังที่คนแห่กันเป็นพันเป็นหมื่น ยันตระก็ดีภาวนาพุทโธก็ดีนิกรก็ดีไปไหนมาไหนเหมือนเทพเจ้า ภาวนาพุทโธมาทอดกฐินตกค้างภาคอีสานบ้านดงมักไฟเมืองสกลนคร รถบัสรถทัวร์มาเป็นร้อยสองร้อยคัน อัศจรรย์ใจโอโอท่องสังมาแตก คนโบราณว่าอัศจรรย์ใจโอโอท่องสังมาแตก บัดกระโปหมักเผาสังมามันโอโอ แท้เฮามันทำกระโปหมักเผาแท้เฮานะมันบ่เป็นโอท่องคือเขาไปใส่ไผสิไม่แห่ อาจารย์สมภพไปซ้ำกระโปหมักเผาอันหนึ่งถ้าเรามีเงินมีทองแบบเขานี่เราจะทำประโยชน์ได้มาก แต่เรามันไม่ใช่โอทองคำโอนี่เป็นภาษาอีสานตรงกับภาษาภาคกลางว่าขัน อัศจรรย์ใจโอโอท่องสังมาแตกบัดกระโปหมักเผาสังมามันกว่าโอเดนอ คนโบราณพูดไว้แปลเป็นภาษาไทยภาคกลางว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอขันทองคำไฉนเล่าจึงมาแตกสลาย แต่กะลามะพร้าวทำไมจึงมั่นคงดีนะ นี่เห็นได้ว่าไอ้ที่โด่งๆดังๆน่ะคือโอทองน่ะมันแตกไปแล้วมันมุนสลายเบิดเลย จิตใจมหาชนภายในก็เริ่มหวั่นไหว หวั่นไหวอย่างไรพระพุทธเจ้าว่า ศรัทธาของปุถุชนเมื่อยังเข้าไม่ถึงโสตปฏิยังคะธรรม คือยังไม่ถึงโสดาบัน แม้จะมีศรัทธาแค่ไหนก็ตามเหมือนกับนุ่น วางไว้ยามไม่ต้องลมแต่เมื่อมีลมพัดมาตะวันออกนุ่นจะปลิวไปตะวันตกลมพัดมาตะวันตกนุ่นจะปลิวไปตะวันออก ฉันใดศรัทธาของมหาชนแม้จะมีความเลื่อมใสอย่างใหญ่หลวงแต่เมื่อถูกกระแสแห่งโลกกระทำนินทาสรรเสริญเกิดขึ้น ก็จะปลิวว่อนไปกับสายลมนั้น เดี๋ยวนี้ประชาชนในแผ่นดินเราที่นับถือพุทธศาสนา มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เข้าถึงธรรมระดับโสตปฏิยังคะ แม้แต่ผู้ชื่อมันนี่ยังไม่รู้จักซ้ำส่วนมาก เพราะพระเราไม่ได้สอน ร้อยองค์พันองค์มาเทศก็ไม่ได้เคยพูดถึงโสตปฏิยังคะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเยเตภิกขเวอนุกัมปยาทาเยจะโสตพังมันเยยุงมิตตาวาอามัจจาวายาติงวาสาโลหิตาวาเต จุตุสุโสตปฏิยังเคสุสมาทเปตภาวิเนเสตภาปฏิทาเปตภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนทั้งหลายเหล่าใดที่เธอจะอนุเคราะห์ชนเหล่าใดที่พอรับฟังคำสั่งสอนได้ ชนเหล่าใดที่พอพูดกันรู้เรื่องมิตรก็ดีอำมาตย์ข้าราชการก็ดีสหายก็ดีบิดามารดาสายเลือดญาติตนเองก็ดี เธอจงแนะนำพร่ำสอนเขาเหล่านั้นให้เสพให้สมาทานให้ตั้งมั่นในโสตปฏิยังคะธรรมสี่ประการให้เขามีศรัทธามั่นมีศีลอันดีงามมีจาคะสลัดอารมณ์ชั่วร้ายจากใจมีปัญญารู้เท่าทันชีวิตโลกและความจริง เมื่อใดเธอสอนเขาให้เขาเข้าใจธรรมสี่อย่างนี้แล้ว เรามองไม่เห็น ว่าการกระทำประโยชน์อันเลิศสิ่งใดที่ภิกษุจะทำได้ดียิ่งกว่าการนำพหุชนคนทั้งหลาย ให้ประดิษฐานมั่นในธรรมสี่ประการการที่เธอนำเขาเหล่านั้นให้เขาถึงธรรมสี่ประการนี้เหมือนนำพหุชนไปประดิษฐานไว้บนสวรรค์ เหมือนอุ้มเหมือนแบกเหมือนยอเขาไปไว้แล้วบนสวรรค์ เขาไม่มีทางตกต่ำไม่มีทางตกนรกไม่มีทางออกนอกศาสนาอวินิปาตะธัมโมไม่ตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนจักบรรลุธรรมตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ในเบื้องหน้า ธรรมเหล่านี้มีสอนเกลื่อนกลาดในพระไตรปิฎกมากกว่าห้าร้อยแห่งแต่เวลาเราไปฟังเทศน์ฟังธรรมเราไม่เคยได้ยินคำนี้เลย ไม่มีคนพูดให้ฟังทั้งไม่อยากจะฟังด้วย มันก็เลยเหมือนนุ่นบาทเนี่ยพ่อมันที่สิปิวได้บาท ทีนี้เราไปติดอยู่กับโอท่องบาทเนี่ยโอท่องแตก โอท่องก็ยังแตกกับโป๊มะพร้าวมันจะไปอยู่จังใดบาท เราก็เลยตีลวดกวาดเพียงเลยโอ้ยตั้งแต่อาจารย์นั่นยังเป็นยังสั่นอาจารย์นี่เป็นจังสิพระสุมุนีสิจังใดบาท ในที่สุดก็เลยศรัทธามหาชนภายในนี่เริ่มสั่นคลอนเริ่มเกิดความไม่แน่ใจในสถาบันของพระสงฆ์ทั้งหมด ไม่นับถือพระสงฆ์องค์หนึ่งต่อไปองค์สองต่อมาไม่นับถือทั้งหมดเลยไปทิมหัวพระพุทธเจ้ามันเลิกนับถือหัวศาสนาพุทธต่อไปนี่อะไรจะเกิดขึ้นอันนี้เป็นความเสียหายภายใน โลกปัจจุบันนี้กำลังขาดแคลนความสุข ความสุขนี้เป็นสิ่งจำเป็น คนเรามีความทุกข์จึงเบียดเบียนกัน สังเกตดิ ศาสนานี่มีให้โลกมีความสุขเข้าใจป่ะ ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูนะว่า ถ้าคนไม่มีศาสนาไม่มีศีลมีธรรมคนจะไม่มีความสุข จะมีเงินคนละแสนล้านก็ไม่มีความสุข ความสุขที่แท้จริงมันเกิด เป็นระดับระดับความสุขหยาบหยาบไม่จำเป็นต้องมีศาสนาต้องมีศีลมีธรรม ความสุขทางกามารมณ์ ไม่จำเป็นต้องมีศีลมีธรรมเป็นความสุขที่แผดเผาความสุขที่จะแย่งชิงความสุขที่จะเข่นฆ่ากัน เพราะฉะนั้นมันเป็นสัญชาตญาณของสิ่งที่มีชีวิต การกินอาหารการนอนหลับการเสพกาม การ สืบพันธุ์ระหว่างเพศ การหวาดกลัวต่อภัยอันตรายสิ่งเหล่านี้มีเสมอเหมือนกันระหว่างคนและสัตว์ แต่คนนั้นมันฉลาด มันจะแย่งกันหากาม มันจะแย่งกันอยู่ดีกินดี เมื่ออาการแย่งกันในคนไหนที่มีความเข้มแข็งมีความฉลาดจะเบียดเบียนคนยากคนจน คนยากคนจนคนอ่อนแอจะถูกบังคับจะถูกกดขี่จะถูกข่มเหง เพราะเหตุนั้น ในทางพุทธศาสนาท่านจึงสอนศีล สมาธิปัญญาทานศีลภาวนา ศีลนี้จะนำความสุขมาให้แก่หมู่มนุษย์ สุขที่เกิดจากศีลภาษาพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอวิปปติสาละสุข สุข อันเกิดจากความไม่เดือดร้อนใจ สังเกตพ่อแม่เดือดร้อนใจทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะลูกไม่มีศีล ลูกไปดมกาวลูกนอกอกนอกใจลูก ไม่มีศีลธรรม พ่อแม่ก็เดือดร้อนใจเดือดร้อนใจนั้นเรียกว่าวิปปติสาร ถ้าไม่เดือดร้อนใจเรียกว่าอวิปปติสาร ถ้าสังคมมีศีลมีธรรม นอนหลับสบายปิดไม่ต้องปิดประตูเรือนก็ได้ ผัวเมียอยู่ด้วยกันไว้อกไว้ใจกันเพราะมีศีลมีธรรมสังคมอยู่ด้วยกันมีความเมตตาปราณีเกื้อกูลกันความสุขระดับนี้เป็นความสุขที่สูงขึ้นมากว่าความสุขทางกามารมณ์ธรรมดา ทางกามารมณ์ธรรมดานั้นยิ่งมีมากก็ยิ่งจะเบียดเบียนกันแต่ถ้ามีศีลมีธรรมมา ควบคุม การแสวงหา ต่างคนต่างแสวงหาใส่ปากใส่ท้องแต่มีศีลมีธรรมรับผิดชอบ ก็จะไม่เบียดเบียนกันบนการแสวงหา เคารพกันเอื้อเฟื้อกันเกื้อกูลกันเมตตาปราณีเห็นอกเห็นใจ ผัวเมียอยู่ด้วยกันเมื่อมีศีลมีธรรมจะเป็นความสุขเพิ่มขึ้นอีก เรียกว่าความสุขชั้นดี ความสุขที่ขาดศีลขาดธรรมเป็นความสุขชั้นหยาบ แม้จะมีมากแค่ไหนท่านได้อ่านหนังสือพิมพ์ทำไมต้องทะเลาะต้องเลิกกับผัว อยู่เรื่อยเงินบ่อึดบ่อยาก ถ้าเฮานี่ทุกข์ยากไปยังจังบ่ผิดกันจักเถื่อเพราะมีศีล เพราะนั้นกามารมณ์ถ้าขาดศีลเข้าไปควบคุมโลกทุกวันนี้กำลังเมากาม คนโบราณว่ามันสิขอนขอนเข่าสามห่มโพสีศาสนาพระโคดมสูนเสื่อมสูญแสงเสา คนสิพากันเมาบ้าในกามบ่หูสวงลูกแม่ลูกพอลูกแม่เล่นเสื่องสู่สำสาว เขาสิเสื่องกันเล่นคือหมูหมาเป็ดไก่บาปบ่เอื้ออายนั่นสิบ่มี ถึงสมัยข้าวนั่นคนหนุ่มหน่อยห้าขวบปีเต็มเขาสิเป็นผัวเมียอยู่ปองเฮือนยาว สิบปีถ่วนตายไปเกิดไหมบาปก็เกือเว้นใหม่จุมจม คนจะเมากามอายุจะสั้นลงอ่านหนังสือพิมพ์ สังเกตเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยตำรวจจับพ่อ ข่มขืนลูกสองคน มีลูกสาวสองคนข่มขืนจนลูกทนไม่ได้ เสร็จแล้วพ่อนี่สารภาพอย่างน่าชื่นตาบานเลยไม่กลัวเลย บอกทนไม่ได้ มันถูกแล้วที่พระพุทธเจ้าท่านพูดว่า กามนั่นนะกามนั่นนะถ้าขาดศีลขาดธรรมเนี่ยมันเผา ต่อไปจึงบอกว่า สัมเพทางโลโกคมิสติโลกจะเสพสมกันมั่ว ยะถาอะเชรกาคือแพะคือแกะกุกุราสุกุรา เหมือนเป็ดไก่เหมือนสุกรนี่ภาษาบาลีว่าอย่างนี้ เอาแล้วเมียนความเพิ่นแล้ว ขันบ่มีศีลนี่ ให้เจ้ามีโหลดเงินทอง มีเครื่องบินขี่คนละลำเบิดประเทศเนี่ยกะยา แต่จะตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ไว้วางใจกันได้เลย จะเต็มไปด้วยมนุษย์อันตรายเห็นกันเป็นศัตรูอยู่ตลอดเจ้าก็เสียเอาเปรียบข่อยข่อยจะเปรียบเจ้าไว้ใจไพ่บ่ได้มีแต่ศัตรูกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนศีล เราจะตั้งวิทยาลัยไตรสิกขามาสอนศีล สอนสมาธิสอนปัญญา ศีลนั้นถ้าคนมีศีลแล้วจะควบคุมการแสวงหา จะมีจะเป็นจักได้โดยชอบธรรมไม่ใช่มีด้วยการเบียดเบียนเป็นมาด้วยการเบียดเบียนได้ด้วยการเบียดเบียน นี่ความสุขระดับศีลนี้ทำให้สังคมมนุษย์อยู่ด้วยกันได้แม้จะมากเรียกว่าอวิปปิสาละสุขสุขเกิดจากศีลคือความไม่เดือดร้อนใจในสังคม ในครอบครัวแม้จะมีเงินมีทองถ้าขาดศีลตัวเดียว ผัวไม่เป็นสุขเมื่อเมียไม่มีศีลเมียเป็นทุกข์เมื่อผัวไม่มีศีลพ่อแม่เป็นทุกข์นอนกลืนน้ำตาเมื่อลูกไม่มีศีล จึงสรุปกันเป็นประจำว่าสีเลนะสุขติงยันติ จะไปมาที่ไหนด้วยความสุขเพราะศีล อาตมาอยากจะแปลอย่างนี้ ถ้าเฮามันมันบ่ได้แปลกันถ้าแปลว่าสีเลนะสุขติงยันติ มีสุขได้ก็เพราะศีล แปลไม่ครบ สุแปลว่าดีว่างามว่าง่าย สะดวกสบายคตินั่นแปลว่าไป ถึงทางไป สีเลนะสุขติงยันติสิไปทั้งใด มีแต่ความสุขความสะดวกสบายย้อนมีศีล ความหมาย คันทุกคนมีศีลไปใส่สำบายอุ่นใจพุ่นกับพี่นี่กะหน่องปองดองหักแกน พุ่นกับพี่นี่กะหน่องบุญป่องเขาใส่กันหักเอ้ยมาพอกันย้อนบุญมาพอกันย้อนศีลเนาะ สีเลนะโภคสัมปทา โภคทรัพย์สมบัติจะถึงพร้อมได้เพราะศีล ตรงนี้ขออธิบายนิดหนึ่ง ถ้าไม่มีศีลสมบัติของท่านจะพินาศเพราะโจร สมบัติจะพินาศเพราะไฟ สมบัติจะพินาศเพราะน้ำที่มีอยู่ โจรอยู่ใส่บัตรเนี่ย ถ้าผัวกับเมียไม่มีศีลเมียนั่นแหละจะเป็นโจร ผัวนั่นแหละจะเป็นโจร โจรอื่นมาลักกันยังว่าสิเห็นเนี่ยหมาเลี้ยงไว้มันก็สิเห่าเฮือนอื่นก็สิบอกให้มากกลางค่ำกลางคืนอันโจรนอนนำกันนี่ตีบาทนี่ เมียเอาเงินไว้ใส่ผัวสิลักไปเล่นไฮโลไปหาเล่นเฮือนหน่อยไปกินข้าวกินน้ำอยู่บนไฟแสงสีผล ผัวเอาเงินไว้ไหนเมียจะขโมย ไปเล่น นี่นี่นี่โจรที่นอนอยู่ด้วยกันนี่ไม่ใช่นั้นลูกไม่มีศีลลูกจะเป็นโจร ลักเงินพ่อเงินแม่เอารถพ่อไปจำนำพอซื้อให้ซื้อให้แล้วขี่ไปเล่นไปจำนำไปซื้อดมกาวซ้ำ เห็นบ่ ทุกข์ไหมล่ะสมบัติพินาศเพราะโจร ไอ้โจรหาห้อยที่นอนอยู่น้ำกันเนี่ยลูกเป็นโจรผัวเป็นโจรเมียเป็นโจรเพราะเขาไม่มีศีล ไว้ใจไม่ได้ จึงบอกว่าสีเลนะโภคสัมปทา ถ้าขาดศีลแล้วทรัพย์สมบัติพินาศ พินาศเพราะไฟ ไฟสิใหม่ ไฟใหม่ว่าว่าไฟกันซ่าไฟยาฟินไฟเอามาสื่อสูบเนี่ยมันบ่มีศีล พินาศเพราะลม ลมสิพัดวันที่สิบห้า วันที่สิบหกเลขออก วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งมือเลขออกมือนั่นแหละลมสิพัดทรัพย์เพิ่นพินาศเออก็ว่าอาจารย์วัดนั่นว่าจังสันนี่เว้ยว่า มันพัดมาได้ยามใดบุญนี่ซื้อ เลขที่ออกขาสั่นจะพับพับพับคันบ่ถือแล้วนอนแพ้ปะกะว่าบาดเนี่ยมด ลมพัดพินาศ ทรัพย์เพิ่นเพิ่นบ่มีศีลเพิ่นบ่ฮู้จักความมั่นคง ศีลนั่นแปลว่าปกติของใจของกายมันมั่นมันคงเพิ่นเว้ายังเป็นเลขเบิด ลมก็สิพัดให้เงินเพิ่นเหียจากกระเป๋าปลิวอยู่แว่งแว่ง วันที่สิบสี่สิบห้ามาเขาถือกระดาษมาจังมันเพิ่นเป็นหนี้เขาจะศาสตร์ใด โตนั่นโตนี่เพิ่นหาแนวสิเสียเงินรถตัว นั่นเห็นบ่ จึงบอกว่าทรัพย์สมบัติท่านจะพินาศ เพราะลม เพราะไฟเพราะน้ำ น้ำอันมันท่วมเมื่อกี้ยังว่าเป็นอันน้ำบางยี่ขันผุนน้ำอยู่ในขวดนั่น มันบ่มีศีลแล้วมันจะไปซื้อสุราเมระยะมัชฌปมากินเป็นระยะระยะบ่เป็นหยังดอกเพิ่นพระว่าตัวบนเพิ่นสิเบิดเงินตายนั่น มันก็พินาศเพราะน้ำเหล่านี้จะท่วม ถ้ามีศีลแล้ว ลมไม่พัดทรัพย์หนีโจรไม่ลัก ลูกไม่เป็นโจรเมียไม่เป็นโจรผัวไม่เป็นโจรเจ้าของบ่เป็นโจร เจ้าของก็เป็นโจรได้คันบ่มีศีล